สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปที่สี่แยกไม่ไกลบ้านค่ะ จะพาไปดูป้ายหนึ่งป้ายนะคะ ว่าที่ตรงสี่แยกเนี่ยมันมีป้ายอะไรให้ดูแล้วก็ ทำไมมันจะต้องมาอยู่ตรงสี่แยกนะคะ ก็ อย่างที่เราคุยกันนะคะ ก็คือในประเทศนี้ค่ะมันประเทศเป็นประเทศแห่งป้ายนะคะ ป้ายเขาจะเยอะมาก แต่ว่าป้ายอะค่ะมันมีประโยชน์มัน make sense ค่ะ บางทีเนี่ยคือถ้าเราทำข้อสอบ ภาษาอังกฤษเนาะแล้วมันมีป้ายอยู่ในข้อสอบอย่างเงี้ยค่ะ เราจะนึกไม่ออกอะค่ะว่าว่าความสมเหตุสมผลของป้ายอะมันคืออะไรนะคะ ครูก็เลยจะพามาดูป้ายในภาษาอังกฤษที่ประเทศอังกฤษจริงๆ จะได้รู้ว่าอ๋อ มันสมเหตุสมผลนะ ถ้ามันอยู่ในสถานที่ของมันนะคะอ่ะก่อนที่เราจะไปถึงป้ายเราก็ชมนกชมไม้กันไปด้วยนะคะ โอเคอ่ะอันนี้เป็นต้นไม้ที่อยู่ข้างทาง ข้างทางมีข้างทางเต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วก็มันเรียกว่า nettles nettles นะคะ ภาษาไทยไม่น่ามีอะค่ะ ก็มันไม่มีใบแบบนี้ที่บ้านเราเนาะนะคะ ตรงปลายของใบอะค่ะ เขาจะแหลมๆค่ะ แล้วมันก็จะจิ้มจิ้มเจ็บๆอย่างเงี้ยนะคะ โอเค เราก็จะไม่ไปโดนเขาค่ะ เราก็จะห้ามใกล้เขานะคะ น้อง nettles เพราะมันเจ็บค่ะอ่ะ ถัดเข้าไปหน่อยนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้อง holly น้อง holly ที่เขาเอามาทำเป็น wreath ต้นคริสต์มาสกันนะคะ ก็นี่มันก็จะเป็นแบบว่ารั้วๆบ้านบ้านเราเหมือนบ้านเราปลูกต้นโมกอย่างนี้เนาะ โอเคบ้านเออบ้านเราจะปลูกโมกเป็นรั้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะสนอินเดียเป็นรั้วบ้านที่นี่เขาก็จะแบบว่าปลูก holly เป็นรั้วอะไรอย่างนี้เนาะโอเค ค่ะอ่ะ เรา ใกล้จะถึงสี่แยกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินดูป้ายกันนะ ค่ะก็ เราเริ่มเห็น เริ่มเห็นหรือยัง <laughs> ค่ะ ก็จะเลยโค้งนี่ไปค่ะ ก็จะเป็นสี่แยกนะ ทีนี้ก่อนที่จะถึงสี่แยกก็จะมีป้ายอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ เดี๋ยวครูข้ามถนนพาเดินไปดูป้ายใกล้ๆค่ะ โอเค ค่ะ อ่ะน่าจะเห็นรถอยู่ข้างหน้าเรานะคะ นี่เป็นสี่แยกเนาะ ทีนี้ก่อนที่จะถึงสี่แยกค่ะ มันก็จะมีป้าย สามเหลี่ยมกลับหัว นะคะ สามเหลี่ยมกลับหัวแล้วก็เขียนว่า give way ห้าสิบ วาย ดี เอส แล้วก็สามสิบ สามเหลี่ยมกลับหัวก็มันเป็น สัญลักษณ์สากลเนาะก็แปลว่าให้ระวังใช่ไหมคะ แล้วก็ give way fifty Y D S Y D S เนี่ยมันแปลว่า yards yards ที่แปลว่าหลานะคะ ก็คืออีก ห้าสิบ หลาเห็นไหมคะ ก็จะ ห้าสิบ หลาจะเป็นทางแยก เพราะฉะนั้นในทางแยกเนี่ยคุณต้อง give way นะ give way ก็คือให้ทาง ให้ทางให้คนอื่นไปก่อนนะคะ พูดง่ายๆเนาะให้คนอื่นไปก่อน มองซ้ายมองขวานิดนึง แล้วก็ให้คนอื่นไปก่อนนะคะ ส่วน สามสิบ ด้านล่างก็คือที่นี่เขาจำกัดความเร็ว เนื่องจากเป็นชุมชนนะคะ ก็ห้ามเกิน สามสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง โอเค โอเค เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในป้ายถัดๆไปนะคะ